สวัสดีค่ะ มังงะ เรื่องบุตรสาวคนโตของภรรยาเอกตอนที่ 2.1
ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ
นี่มันอะไรกัน เหตุใดข้าถึงได้รู้สึกกับคนคนนี้ ขอบพระทัยองค์ชาย แม่นาง ผิดทาง บ้านเจ้าไปทางนี้ อ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้หญิงคนนี้น่ารักไม่เปลี่ยนเลย สำนักเจ้าพระยาจงอี้ สวนสมุนไพรป่ายชาว ไม่สิ เขารู้ได้ไงว่าบ้านข้าอยู่ทางนี้ เขาเป็นใครกันแน่ เอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่คิดเรื่องนี้แล้ว คิดเรื่องงานประมูลที่กำลังจะมาถึงในอีก5 วันข้างหน้าก่อนดีกว่า ตึกป่ายชวน ถนนเจี้ยนอัน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานประมูลป่ายชวนของเรา ข้าขอเป็นตัวแทนตึกป่ายชวน ขอรับประกันสินค้าต่อหน้าทุกคนณที่นี้เลยว่าของแท้แน่นอนและคุณภาพดียอดเยี่ยม คุณหนูเจ้าคะ แค่ร่วมงานประมูลธรรมดาทั่วไป เราไม่ต้องทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้ก็ได้มั้งเจ้าคะ หมู่หวานชิน แม่ซุน หยุนหลาน ทำไมเราถึงไม่นั่งด้วยกันกับคุณนายล่ะเจ้าคะ เรื่องที่สั่งให้เจ้าไปทำจัดการไปถึงไหนแล้ว อ๋อ คุณหนูของบ่าวนี่ช่างรอบคอบเป็นที่สุดเลยนะเจ้าคะ จากการตรวจสอบผลออกมาเป็นอย่างที่คุณหนูคิดเจ้าค่ะ พิษที่คุณนายถูกเป็นฝีมือป้าเจ้าคอยบงการ คนใช้จินเฉาที่ยืนอยู่ข้างๆคุณนาย ถูกป้าเจ้าใช้ชีวิตของน้องชายนางมาบีบบังคับให้นางกระทำเช่นนี้ นางใส่ถั่วอาบีนที่กึ่งดิบลงไปในซุปถั่วแดงให้คุณนายทาน วันละ 2-3 เม็ดทำให้คุณนายได้รับพิษเข้าสู่ร่างกาย เป็นเช่นนี้นี่เอง และที่คุณหนูต้องการประมูลหินหยุนเสวี่ยก็เพื่อจะนำมาถอนพิษให้คุณนาย ก็เลยต้องปิดบังตัวเองจากท่านป้าเจ้า
และแต่งกายพิลึกกึกกือเป็นพิเศษ ชิ พิลึกกึกกือที่ไหนกันล่ะ ว่าแต่เจ้าเถอะ จัดการเรื่องของน้องชายของจินฉาเรียบร้อยหรือยัง
ได้ส่งเขาไปที่เหมินหนามตามที่แม่นางได้สั่งไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ อีกทั้งผนึกห่อเงิน10ตำลึงให้เขาไปด้วย
ชีวิตในชาติก่อน น้องชายของจินฉาได้เข้าร่วมทดสอบเกี่ยวกับการปกครองตอนอายุ 14 ปี และเมื่ออายุ 15 ปี เขาก็ได้เข้าร่วมการทดสอบของจักรพรรดิและกลายเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งต้าชี ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่หายาก ชาตินี้ข้าจะไม่ยอมให้ม่อเชวียนหลิงแย่งไปได้อีกแน่
เอาล่ะ เชิญสินค้าประมูลชิ้นต่อไป นี่คือสมบัติชิ้นสำคัญที่หากันไม่ได้ง่ายๆ สินค้าชิ้นนี้มีชื่อว่าหินหยุนเซีย จะมีโอกาสได้พบในเขตหนาวสุดของชนเผ่าป่าเท่านั้น และยิ่งมีขนาดใหญ่เช่นนี้แล้วด้วยนั้น ยิ่งแทบจะหาไม่ได้เลย สินค้าชิ้นนี้ไม่เพียงแต่มีลักษณะภายนอกที่งดงามตระการตา แต่ยังมีกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่ว ให้ความรู้สึกถึงความสงบร่มเย็นอีกด้วย
สิ่งนี้แหละ
ตัวเลขประมูลของหินหยุนเซียนี้เริ่มต้นที่ 1,500 ตำลึง การเรียกราคาต้องเพิ่มไม่น้อยกว่า 100 ตำลึงบัดนี้ขอเชิญเรียกราคาได้เลย 1,600 ตำลึง
1,700 ตำลึง 2,000 ตำลึง
3,000 ตำลึง ข้าเรียก 3,000 ตำลึง
ม่อเซียงหลิง ชาติที่แล้วเจ้าเป็นหนี้ข้า ชาตินี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้า ข้าต้องฆ่าเจ้า ข้าต้องฆ่าเจ้า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องบุตรสาวคนโตของภรรยาเอกตอนที่ 2.1 อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ